แเรื <c oughs> <c oughs> ่อเด้อเแล็ม่เด้อแ่มาแ่ซิมซิมแล้วเล่ยนซิมแล้วเปล่แช่คเป็นบ่อเด้อขัซอยเด้อขัซอยโฆษณาน้ำขอสองแ่บนสองมาที่วะ

phát บิด và หิวน้ํา hiểu น่ะ ผมมีโต๊นางเนอะผมมีโต๊ะนางเนาะแม่นะ่ะะเซรำยๆก่อนเนเป็นายพ่ล้ยุนกันเลยม่กนเนขายยาบ้างเซซแต่ว่าักยูสีมือนีเือป่น่ะเป็นจงไหมแม่ตู ใช่ปะเขาซอยถ้วยพิเศษเลยเนี่ยถ้าเอาหน้าตาพูดให้กินได้ถ้าว่ะฮะิอหลีดีไหมเออนีไหโมลิหวาเอาอันนนองอนไหนมานะมั้มาแต่ไม่นองยางก็เกียงเสะ